สวัสดีครับ เมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว ผมเคยเจอเรื่องราวแปลกๆ จากการไปตกปลาใต้สะพาน พร้อมกับพี่ที่เป็นญาติคนหนึ่ง และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ทำให้ผมพบเจอกับเรื่องหลอน จนถึงขนาดที่ว่า ทำให้ผมเคยนอนกอดกับผี อยู่แนบชิดกับผีตัวเป็นๆ จนทำให้ผมไม่เคยลืม มาจนถึงทุกวันนี้ ผมขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ ย้อนกลับไปในตอนนั้น เมื่อประมาณสัก 20 ปีก่อน ตอนที่ผมเป็นเด็ก อายุประมาณ 12-13 ปี อาศัยอยู่กับครอบครัวที่ต่างจังหวัด ซึ่งในแถบบ้านของผมนั้น เป็นเขตชุมชนที่เริ่มเจริญ มีถนนคอนกรีตหลายสาย รวมทั้งเปลี่ยนจากสะพานไม้เป็นปูน ให้ชาวบ้านใช้สัญจรไปมา จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับ ด้วยความที่พื้นที่แถบๆนั้น มักจะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ สร้างบ้านอยู่ใกล้ๆกัน ทำให้ผมมีพี่ที่สนิทกันคนหนึ่ง อายุประมาณ 20 ปี ชื่อว่าพี่ตะ เป็นลูกของป้า ที่ชอบมาชวนผม ออกไปเที่ยวเล่น ออกไปไหนมาไหนด้วยกัน ก็ได้เอ่ยปากชวนขึ้นมาว่า ตูน มืดๆไปตกปลากันไหม เผื่อจะได้ยี่สกสักตัวสองตัว จะได้เอากลับมาให้ยายทำกิน เอาดิพี่ เดี๋ยวไปขอแม่ก่อน บอกว่าไปกับพี่ตะ แม่น่าจะให้ไป หลังจากนั้น ผมเลยเข้าบ้านไปขอแม่ ซึ่งแม่ก็อนุญาตครับ แต่ก็บอกพี่ตะว่า ให้ระวังตัว ดูแลตัวเองกับน้องให้ดี แล้วอย่าอยู่จนดึกมาก แม้ว่าบ้านเราจะปลอดภัย แต่ก็ไม่รู้ว่า มืดค่ำดึกดื่นแบบนั้น อาจจะมีอะไรที่พวกเราไม่ทันคิด เมื่อแม่พูดแบบนั้น พี่ตะก็รับปากครับ ก่อนจะกลับบ้านไปเตรียมเบ็ด แล้วก็บอกกับผมว่า เดี๋ยวช่วงค่ำๆจะขับรถมารับอีกที ถ้าว่างให้ไปขุดไส้เดือน หรือเตรียมเหยื่อเอาไว้ เพราะของที่พี่มี อาจจะเตรียมไว้ไม่พอ ในบ่ายวันนั้น ผมเลยเดินไปขุดไส้เดือนหลังบ้าน ใส่รวมกันไว้ในกระป๋องนม เพื่อรอให้พี่ตะมารับ จนถึงหัวค่ำของวันนั้น เมื่อพี่ตะขี่รถมา ผมก็ซ้อนท้ายรถของแกออกไป ในคืนวันนั้น พี่ตะพาขี่รถไปสถานที่แห่งหนึ่ง ห่างจากบ้านไปประมาณ 4-5 กิโล แล้วเมื่อไปถึง ผมก็พบว่า แกพาไปจอดที่ริมแม่น้ำ ที่มีสะพานปูนตัดผ่าน ซึ่งเป็นหนึ่งใน5แม่น้ำสายหลัก แล้วแกก็พาผม เดินลงไปข้างล่าง เพื่อไปนั่งตกปลาใต้สะพาน วันนั้นเมื่อเดินลงไป ผมก็รู้สึกแปลก แล้วก็แอบรู้สึกเหม็นอยู่เหมือนกัน ก่อนที่จะได้เห็นว่า ใต้สะพานปูนตรงนั้น มันมีลักษณะเป็นกองขยะ เหมือนกับชาวบ้านชอบเอาของมาทิ้ง ไม่มีทางการมาควบคุม แต่ผมก็ไม่สนใจ เพราะหลังจากที่เดินลงไปไม่นาน ด้วยความที่เหม็นไม่มาก จมูกก็เลยเริ่มชิน หลังจากนั้น เมื่อพี่ตะหย่อนเบ็ดลงในน้ำ แกก็ยืนคุยกับผมอยู่สักพักหนึ่ง แล้วผมก็เห็นว่า แกเดินไปด้านหลังกองขยะ แล้วก็ลากไม้อัดแผ่นหนึ่งกลับมา ซึ่งเป็นไม้ที่ไม่หนามาก แต่ก็มีขนาดใหญ่ประมาณหนึ่ง พอให้นั่งได้สองคน เมื่อพี่ตะลากกลับมาถึง แกก็เอาวางทับกองขยะ เอาตะเกียงขึ้นมาจุดไฟ ส่งยากันยุงให้ผมทา ก่อนที่จะบอกว่า เดี๋ยวพวกเรานั่งอยู่ตรงนี้แหละ น่าจะนั่งสบาย เดี๋ยวสักตีหนึ่งตีสอง พวกเราค่อยกลับกัน ด้วยความที่พี่ตะ แกเป็นคนนิสัยดีครับ เลยค่อนข้างคุยกันสนุก แต่หลังจากที่นั่งกันไป ด้วยความที่เราทั้งสองคน ใส่กางเกงวอร์มขายาว เลยทำให้รู้สึกว่า ไม้อัดแผ่นนั้นมีเสี้ยน กลัวว่ากางเกงจะขาด ซึ่งพี่ตาก็รู้สึกเหมือนกัน แกก็เลยบอกว่า ถ้าแบบนั้น เดี๋ยวให้ผมลุกขึ้นก่อน เดี๋ยวแกจะกลับด้านไม้อัด แล้วค่อยลองนั่งกันอีกที แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ผมลุกขึ้น แล้วก็ช่วยพี่ยกไม้อัด แต่ก็ปรากฏว่า ทันทีที่พี่ตายกขึ้น แกก็ร้องเฮยขึ้นมา ก่อนจะเอามือขึ้นมาดม และเพียงเท่านั้นเลยครับ แกก็ร้องขึ้นมาเลยว่า ข้างล่างมีน้ำขยะ เป็นน้ำลักษณะเหนียวๆ คล้ายๆกับเมือกข้นๆ เลยทำให้แกบอกว่า พวกเรานั่งแบบเดิมดีกว่า กางเกงขาดก็ไม่เป็นไร ดีกว่านั่งทับน้ำขยะ ที่น่าขยะแขยงแบบนั้น ผมก็โอเคครับ ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่หลังจากที่นั่งลงอีกครั้ง ก็ปรากฏว่า ด้วยความเป็นคนขี้เล่นของพี่ตะ แกเลยเอามือที่เปื้อนน้ำขยะ มาป้ายที่ชายเสื้อของผม ก่อนที่จะยิ้ม แล้วก็หัวเราะด้วยความชอบใจ แม้ในตอนนั้น ผมจะรู้สึกขยะแขยง แต่ก็ไม่คิดอะไรมาก เพราะปกติพวกเราก็มักจะแกล้งกันเป็นประจำ จนหลังจากนั้น ผมก็เห็นพี่ตะ เดินลงไปที่ริมแม่น้ำก่อนจะเอื้อมลงไปล้างมือ แล้วก็เดินกลับมานั่งที่เดิม พี่ตะ พี่รู้จักตรงนี้ได้ยังไง ไม่เห็นมีคนเลย หมาสักตัวก็ยังไม่มี โคตรจะเงียบ ถ้ามาคนเดียวคงน่ากลัว นู่นไง นู่นไม่ใช่คนเหรอ สงสัยจะเป็นผีมั้ง แต่ในตอนนั้นเองครับ หลังจากที่นั่งไปเรื่อยๆผมเลยหาเรื่องชวนคุย ถามออกไปส่งๆว่าแถวนี้ไม่มีคนเลย แต่ปรากฏว่า หลังจากที่ผมถามออกไปแบบนั้นพี่ตะก็ขยิบตา แล้วก็ส่งซิกไปด้านหลัง และทันทีที่ผมหันไป ผมก็เห็นว่า ข้างหลังของพวกเรานั้น บริเวณข้างต้นไม้ใหญ่ ได้มีคนแก่คนหนึ่ง ลักษณะเหมือนกับขอทาน กำลังนั่งมองพวกเราอยู่ ผมขนลุกเลยครับ เพราะไม่ทันสังเกตเห็นมาก่อน แต่พี่ตาก็บอกว่า แกนั่งมองพวกเรามาสักพักหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ไปยกไม้อัดมา ลักษณะเหมือนกับว่า แกอยากจะเข้ามานั่งกับพวกเรา มาสิ เข้ามาสิ กูตีจริงๆนะ จะฟาดด้วยเบ็ดนี่แหละ จะเอาให้หลังลายเลย ด้วยความขี้เล่นของพี่ตะ แกเลยพูดออกมาเบาๆ เพื่อหยอกเล่นกับผม คือแกพูดเบาจริงๆครับ ยังไงก็ได้ยินกันแค่สองคน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น หลังจากที่พี่ตะพูดเล่นแบบนั้น ผมก็เห็นว่าคนแก่คนนั้น ได้ลุกขึ้นยืน แล้วก็หัวเราะอย่างน่าขนลุก ก่อนที่จะเดินหายไป ถึงจุดนั้น พวกเราทั้งสองคน ต่างก็หันไปมองเป็นทางเดียวกัน แล้วก็เห็นว่า หลังจากที่เขาลุกขึ้นมา เขาก็เดินหายไปเลย ตอนนั้นเลยไม่สนใจ แต่ในคราวนี้เองเลยครับ หลังจากที่นั่งไปเรื่อยๆ พี่ตาก็เอามือมาสะกิด แล้วก็ชี้ลงไปในน้ำ ก่อนที่ผมจะเห็นว่า ในแม่น้ำขนาดใหญ่ มันกลับได้มีคนคนหนึ่ง ลักษณะเป็นคนแก่ กำลังเดินอยู่ในน้ำ เหมือนกับลงไปจับปลา แล้วก็ตั้งใจให้พวกเราเห็น ก่อนที่เขาคนนั้น จะเดินผ่านหน้าของพวกเรา แล้วก็หายเข้าไปในความมืด เฮ้ย พี่ อะไรอะ น้ำมันลึกไม่ใช่เหรอ แล้วใช่ตาคนข้างหลังไหม เขาลงไปเดินได้ยังไง ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่พี่ว่าคงไม่ลึกแหละ ไม่งั้นเขาจะลงไปได้ยังไง และหลังจากนั้น ในขณะที่ผมยังไม่หายกลัว เวลาผ่านไปแค่ประมาณ5 นาที ผมก็รู้สึกว่าเหมือนมีสายตาคู่หนึ่ง จ้องมองมาจากที่ไหนสักแห่ง และคุณผู้ฟังครับ เมื่อผมเงยหน้าขึ้นไปเท่านั้นเลยครับ ผมก็เห็นชัดๆเลยว่า เป็นคุณตาคนนั้น เป็นตาคนเดิม คนเดียวกับที่เคยนั่งอยู่ด้านหลัง คนเดียวกับที่เดินลงไปในน้ำเมื่อสักครู่ แต่ในตอนนี้เขากลับขึ้นไปยืนอยู่บนสะพาน แล้วก็ชะโงกหน้ามองลงมา ผมสะกิดพี่ตะเลยครับ แต่ทว่าพี่ตะก็กลับมองขึ้นไปไม่ทัน โดยที่ตาคนนั้นได้ถอยหลังหายกลับเข้าไปก่อน ผมเริ่มไม่ไหวแล้วครับ รู้สึกว่าอยากกลับบ้าน จนเวลาผ่านไปอีกไม่นาน ผมก็รู้สึกว่าพี่ตะมีอาการแปลกๆเหมือนกับแกนั่งนิ่ง ตัวแข็งทื่อ แล้วก็เอากำปั้นเคาะไม้ โดยที่เคาะอยู่หลายครั้ง เหมือนกับว่ามีอะไรแปลกๆแล้วแกพยายามส่งสัญญาณให้กับผม พี่ตะ มีอะไรหรือเปล่า พี่เป็นอะไร พี่เคาะไม้ทำไม รู้ไหมมันน่าขนลุก ตูน พี่ไม่ได้เคาะว่ะ แล้วเอ็งรู้สึกไหม ว่ามันดังขึ้นมาจากข้างล่าง เพียงเท่านั้นเลยครับ หลังจากที่ผมถามออกไป แล้วพี่ตาค่อยๆหันหน้ามา บอกผมด้วยอาการตัวแข็งแบบนั้นทำให้ผมลุกขึ้นมาเลยครับ กระโดดออกจากไม้อัดทันที ซึ่งพี่ตาก็กระโดดขึ้นมาเช่นกัน โดยที่ผมบอกเลยครับ ว่าไม่เอาแล้ว รีบกลับบ้านกันเถอะ ผมกลัว ไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้ว แต่ในตอนนั้นเองก็ยังมีความสองจิตสองใจทำให้พี่ตะพูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวเราเปิดแผ่นไม้ดูกันเถอะ เปิดขึ้นมาดูอีกรอบหนึ่ง และเมื่อพี่ตะบอกแบบนั้น ผมเลยขัดไม่ได้ ได้แต่รีบช่วยทำให้เสร็จๆไป และเพียงเท่านั้นเลยครับ ทันทีที่เปิดแผ่นไม้ขึ้นมา แล้วพลิกกลับไปอีกฟากหนึ่ง ก่อนจะเอาเท้าเขี่ยขยะออก และเมื่อเอาไฟฉายมาส่องดู ผมไม่อยากเชื่อเลยครับ ว่าพวกเราทั้งสองคนจะเห็นโครงกระดูกมนุษย์ที่ตายมาแล้วเป็นปี ทุกอย่างย่อยสลายเกือบหมด จนแม้กระทั่งกลิ่นเองก็ปะปนกับกลิ่นขยะ จนแทบไม่เหลือกลิ่นเน่าอยู่แล้ว ผมกลัวมากเลยครับทำให้หลังจากที่เห็นแบบนั้น ผมเลยวิ่งออกมาที่ถนนทันที มารออยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์ก่อนที่พี่ตะจะวิ่งตามออกมา แล้วก็รีบพาผมกลับไปส่งที่บ้านทันที คืนนั้นผมกลัวมากเลยรีบเข้านอนทันที โดยที่พี่ตะขี่มอเตอร์ไซค์ไปแจ้งตำรวจ จนเมื่อเช้ามาพี่ตะเลยมาหาที่บ้าน มาเล่าให้ที่บ้านของผมฟัง ซึ่งพ่อและแม่ ทั้งตายาย ทั้งญาติที่อยู่แถวๆนั้น ต่างก็เดินมาฟังกันหมด โดยที่พี่ตะบอกว่า เมื่อคืนตำรวจเขาสรุปแล้วว่าน่าจะเป็นตาแป้น ซึ่งเป็นคนไร้บ้าน เป็นขอทานที่หายไปตั้งแต่ปีก่อน รวมถึงเขาสันนิษฐานกันว่า ตาแป้นน่าจะเข้าไปเก็บขยะ ซึ่งแกไม่แข็งแรง แล้วก็ป่วยเจียนตายอยู่แล้ว แกเลยน่าจะล้ม แล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น โดยที่ไม่มีใครเข้าไปเจอ วันนั้นในช่วงบ่าย มันก็ได้มีสิ่งที่น่าขนลุกอีกอย่างหนึ่ง เมื่อผมนึกขึ้นมาได้ว่า ตอนที่เปิดไม้อัดขึ้นมาครั้งแรก แล้วมือของพี่ตะ ไปจับโดนเอาน้ำเหนียวๆ ก่อนที่จะแกล้ง เอามาป้ายชายเสื้อของผม และเมื่อผมเปิดชายเสื้อขึ้นมาดู ผมขนหัวลุกเลยครับ เมื่อได้เห็นว่า มันมีคราบสีน้ำตาล ลักษณะเป็นรอยนิ้วมือ เปื้อนที่ชายเสื้อของผมอยู่ ผมเลยรีบถอดเสื้อเลยครับ แล้วก็ประจวบเหมาะ กับจังหวะที่ว่าที่หน้าบ้านของผม ตาจุดไฟเผาขยะพอดี ผมเลยตัดสินใจ ว่าจะไม่ใส่เสื้อตัวนี้อีกแล้ว เพราะเป็นแค่เสื้อแถมปุ๋ย ก็เลยรีบเดินเข้าไป ก่อนจะโยนเสื้อเข้าไปในกองไฟ เพื่อเผาเสื้อตัวนั้นทันที หลังจากวันนั้น เรื่องทุกอย่างน่าจะจบลง แต่ก็กลับกลายเป็นว่า มันมีอยู่วันหนึ่ง ในขณะที่ผมนอนอยู่ ผมรู้สึกว่า หลังจากที่หลับไปกลางดึก ผมรู้สึกเหมือนว่าเตียงขยับ และเมื่อลืมตาขึ้นมา ผมก็เห็นว่า มีคนนอนอยู่ข้างๆกับผม ทำให้คิดว่าตาแกล้ง เพราะเมื่อตอนเด็กๆ ตาชอบเข้ามานอนด้วย แล้วก็นอนเบียดกันจนถึงเช้า ผมคิดเลยครับ ว่าวันนี้ ตาแกอาจจะเมา แล้วก็เข้ามานอนด้วย เพราะว่าแกชอบกินเหล้าขาว แล้วก็โดนยายดุเป็นประจำ ผมเลยหันไปนอนกอด เอามือไปโอบตัวของแก เอาขาไปก่ายหัวเข่า และคุณผู้ฟังครับ เมื่อผมลืมตาขึ้นมาเท่านั้นเลยครับ ผมเห็นเขาเป็นใครก็ไม่รู้ ใส่เสื้อผ้าขาดๆเนื้อตัวสกปรก นอนหงายลืมตาค้าง อาปากมีแต่ฟันสีดำ พร้อมกับเนื้อตัวของแก ที่เน่าเปื่อยจนเกือบหมดแล้ว เพียงเท่านั้นเลยครับ มันทำให้ผมช็อก ร้องตะโกนโวยวายเสียงดัง กระโดดวิ่งหนีออกมาเลย ทำให้คนในบ้านแตกตื่นกันหมด ทั้งพ่อและแม่ ทั้งตายาย ต่างก็รีบออกมาดู โดยที่ผมร้องไห้ แล้วก็เล่าทุกอย่างให้เขาฟัง แล้วหลังจากนั้น เขาได้พาผมเข้าไปในห้อง แล้วก็เปิดไฟ และเพียงเท่านั้นเลยครับ พวกเขาเจออะไรทราบไหมครับ พวกเขาได้เจอสิ่งหนึ่ง ที่ผมไม่เคยสังเกต นั่นก็คือว่า ถ้าหากคุณผู้ฟังจำได้ ในวันนั้น ที่พี่ตาเอาคราบเหนียวๆมาแกล้งป้ายชายเสื้อของผม แล้วตอนที่กลับมา ผมรีบเข้านอนเลย จนเมื่อตื่นเช้ามา ในช่วงบ่าย ผมก็เอาเสื้อไปเผา แต่ผมลืม แล้วก็ไม่คิดเลยว่า หลังจากที่นอนไปแล้ว เลยทำให้คราบน้ำเลือดน้ำหนอง สิ่งที่น่าขนลุกเหล่านั้น เลอะอยู่บนที่นอนของผม หลังจากที่เปิดไฟ แล้วได้เห็นชัดๆแบบนั้น พวกผู้ใหญ่เลยคิดว่า เขาน่าจะตามผมมา เพราะเขาเป็นคนไร้บ้าน น่าจะอยากมาอยู่บ้านแบบนี้ ผมเลยบอกเลยครับ ว่าไม่เอาแล้ว พรุ่งนี้ให้ซื้อที่นอนให้ใหม่ ที่นอนหลังนี้ให้เอาไปเผา ยังไงก็ไม่กล้านอน หรือถ้าหากไม่ซื้อให้ จะให้นอนกับพื้นก็ยอม ในคืนนั้น ผมเลยไปนอนในห้องพ่อกับแม่ จนเมื่อตื่นเช้ามา ตาน่าจะมีสติมากขึ้น แกเลยบอกว่า ไม่จำเป็นต้องเผาหรอก เดี๋ยวยกเอาไปไว้ในสวน ถ้าเขาอยากได้ เขาไม่มีก็ให้เขาไป แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ ไม่ต้องมารบกวนกันอีก แต่ทว่าหลังจากนั้น ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดนะครับ เพราะในช่วงก่อนที่ตาจะเสีย ตอนที่ตาเริ่มมีอาการหลง พวกเราทุกคนได้เห็นว่า ตอนที่ตาดื่มเหล้า ตาจะพูดคุยกับใครก็ไม่รู้ เหมือนกับไม่ได้ดื่มอยู่คนเดียว รวมทั้งบอกว่าไม่ต้องห่วง ไปอยู่ที่นู่นแกมีเพื่อน ก่อนที่อีกไม่นาน แกบอกว่าแกจะไปแล้ว แล้วก็เสียชีวิตไปอย่างสงบ หลังจากนั้น มาจนถึงทุกวันนี้ ผมไม่เคยเจอเขาอีกเลยครับ แต่ชาวบ้านก็ร่ำลือกันว่า ในสวนตาของผม มีผีคอยเฝ้าอยู่ แล้วก็แทบจะเป็นสวนเดียวเลย ที่ไม่เคยถูกขโมยขึ้น หรือถ้ามีขโมยเข้ามา ก็เอาอะไรออกไปไม่ได้ รวมถึงในปัจจุบัน แม้จะผ่านมาแล้วเกิน 20 ปี แต่ที่นอนหลังนั้น ก็ยังวางอยู่ที่เดิม มีสภาพทรุดโทรมไปตามกาลเวลา รวมทั้งผมยังคิดอยู่ครับ ว่าจะซื้ออันใหม่ไปวางไว้ หรือจะปล่อยไว้แค่นั้น เพื่อให้เขาเลิกยึดติด แล้วก็ไปผุดไปเกิดเสียที